นี่อะไรนะเนี่ย
นี่อะไรนะ นี่อะไรครับ A B C พัดเลือกมาเองเลยใช่ไหม เออแม่แกะให้ ว้าว
ที่ไปนั่งข้างๆนะ
อ่า เดี๋ยวมาเรียงเลยนะ
เดี๋ยวมาเรียงช่วยน้องเรียงช่วยน้องเรียง
ว่าอันนี้มันเป็นแม่เหล็กนะพ่อ
ฮะ
แม่เหล็ก
มันเอ้าแม่เหล็กมันจะต้องติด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 
ติดติดตู้เย็นอะ
ไม่ใช่ คราวที่แล้วของแพตตี้เคย
B
เอาติดตรงไหนนะ พี่แพทแพทไม่ไม่
อ๋อติดติดกระดานกระดานอะ
กระดานไหน
กระดานจำได้ไหมกระดานสีขาวแต่มันจะติดได้เหรอลูก
กระดานสีขาวเล็กๆอะตรงนู้นอะในห้อง ในห้อง
อ๋อ เออเดี๋ยวเรารื้อเอากระดานออกมาดีกว่าเนาะ อ่ะพัดลองเรียงซิ A อยู่ไหนครับ A หา A ซิ
เออยู่ไหนเอเห็นเอไหมเห็นเอ
ต้องเอากลับบ้านพี่พัตเตอร์
เอเอาเอส่งให้แม่ดิเอส่งให้แม่ดิเอไหน
แม่ใส่
A อยู่ไหนนะ
อันไหนเออันไหนเอพัตเตอร์
ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่คุณแม่ใส่นี่เอาไม่ต้องแกะให้เขาใส่ มันใส่ได้ไงเอาใส่เอาจะเอาใส่ไงเอาใส่
อ๋อใส่เอาใส่อ่ะ A ใส่อ่ะ C ใส่ไหน A
ตัวเอคือตัวอะไร
A A อยู่ไหนนะ
เอเอาเก่งเอ
มา C อยู่ไหน
เอใส่ตรงไหนแม่คุณแม่ต้องทำอย่างนี้สิครับมันใส่ได้พี่พัดเอาออกลูกอ่าเอตรงไหน
ก็มันก็จะกลับด้านไหม
ไม่เป็นไรให้เขาใส่ไงเอตรงไหนเอนี่หรือเปล่าเอนี่หรือเปล่า
เออไปเอาอันนั้นมาเอาอะไรนะร่องอันนั้นอ่ะ มันมี A B C อยู่ไม่ใช่เหรอร่อง
เอ อ่ะ B ไหน B ไหน B อยู่ไหน B อยู่ไหน
นี่นี่ร่องนี้ร่องนี้
อ๋อนี่ไง ซื้อไหม
นี่ร่องนี้ A อยู่ไหนนะครับ A
No no
เออ A A A เดี๋ยวแม่ใส่ให้ดูนะ
no no
A
เอามัน B
นี่มันใส่ได้นะ
ฮะอันนี้ B เหรอ
A สีเขียวอยู่นี่
A อยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไง A A A นี่ A A ใส่ดิ A
เอว้าว B อยู่ไหน
B
B B B B
นี่เออเดี๋ยวพัดพัดพัดเอาใส่
B อยู่ไหน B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 
B
B เก่งอ่ะ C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 
อ่ะ C C
C
เอ้าใช่เหรอ
ว้าว ใช่เหรอ
ไม่ใช่
No no C อันนี้
C อยู่ไหน
C อยู่ไหน
ไม่ใช่ no C no C ไหนไหนไหน C อยู่ไหน
พี่แพทพี่แพทพี่แพทเดี๋ยวให้น้องหาเองลูก
C อยู่ไหน ไหนไหน C อยู่ไหน C
C
เออเก่ง ดีล่ะดีอยู่ไหน
D D D อยู่ไหน D อยู่ไหน
พี่แพทให้น้อง
D
D โอเค
ดีโอเค
ทำโตเกียว
จ้า F
E
F อยู่ไหน F F อ่ะ E E ก่อน
E E
E พ่อมั่วละ
เออ E
อ่ะ E เออเก่ง
เอากลับด้านกลับด้าน อย่างนี้สิลูก นี่ E
E โอ้โหเนยเกียวในกรอบกินแบบแม่ดูนี่นะ
E F อ่ะ F
F
F อยู่ไหนนะ
ขยับมันขยับมัน
แพทแพทอันนี้นะลูกกับลูกนี้มันกระเด็นมัน
เห็นไหมเม็ดมันหลุดแล้วครับลูกเอาไปเก็บเลยนะเดี๋ยวน้องมันกิน
ไม่เล่นแม่
F อยู่ไหนน
น้องเขากิน
หนูรู้แล้วว่าหนูจะต้องทำความสะอาด
ะ ตัว F อยู่ไหนครับ
เห็น F หรือยัง
F อยู่ไหน F F F นี่อยู่
ไม่ E นั่น E F อยู่ไหน
ไหน
F F ตัวไหน
F อยู่ไหนนะ
F อยู่ไหนนะ เออ
F
F อ๋อ very good เก่งมาก
ไม่เอากอไก่กอไก่มาด้วยเหรอ
อ๋อเอาทีละอย่างครับลูกเดี๋ยวน้องจะจำไม่ได้ ใช่ไหม
เนี่ย
F แล้วต่อไปอะไรนะ
อ่าแล้วอะไรต่อ F แล้วอะไรเนี่ย
เย่
อะไรนะ
เย่
G G ตัวไหน G ตัวไหนนะ
G G อยู่ไหน
เย่
G G หา
G G อยู่ไหน
G ดิหา G ดิ
เย่จี
G อยู่ไหนนะ
G เออ
เอ๊ะ
เย้แพทมั่วแน่น้องยังรู้เลย
อ้าวหนูก็นึกว่าตัวนี้
อ่ะ H
ตัว G อ่ะตัว H ตัวไหน
H อ่ะ
H ตัวไหน
H อยู่ไหน
H H
เออนะอย่าเพิ่งสอนนะไอ้ไม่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 มองไม่เห็น
อืม น้องเดี๋ยวน้องรู้ที่เขาจะทำได้ไหม G I อยู่
ไอ ไอ
ไหน H และ I I ตัวไหน
I I I อยู่ไหน I
I เย
I
้
อันนี้แหวนอันนี้ไม่เกใครซื้อมาให้
J อ่ะลูก J
J
J J อยู่ไหนแผลที่แม่บอกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสลามแล้วมันจะมือไม่จับลูก
J อยู่ไหนครับ มันติดมันจะจับ
หนูเล่นแล้วหนูต้องไปล้างมือด้วย
J อยู่ไหน
ไม่มันจะเป็นกีบ
ไป อืมไปเร็วๆ
ไปลงไป ล้างมือใส่เอาใส่ลงไป
J อยู่ไหนครับ J เอา J ก่อน
J J J
อุ้ย
J เนี่ย J J อ่ะดูซิ J อันไหนนะ J
J อยู่ไหนนะหาเจอ J หรือยัง J ตัวไหน
J J ลูก
อ้าว
อ่าเอา L ก่อนเลยเหรอโอ้ J J ไปไหน
L เอา J ก่อนสิ ลูก J
J หาย J หาย
J หายไปไหนนะ J อ่ะ
เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เห็น J หรือยัง
เอ อ J อยู่ไหนนะ
J J J พี่แพทช่วยน้องหา J สิลูก
J
J อยู่ไหน
J อยู่ไหน J
อ่าพี่แพทยังหาไม่เจอเลย
J อยู่ไหน
J อยู่ไหน
เอาไง
อ๋อนี่ J โอ้
J
J โอ้ยหาตั้งนาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเครื่องเรามัน K J แล้ว
K
K ตัวไหน K
K แล้วลูก K ไม่ใช่ไม่ใช่
K K ครับ K โอ้ไม่ใช่เห็นไหมไม่ใช่เห็นไหม ตัวไหนนะ
ไม่ใช่
K อยู่ไหนนะ
ไปลูกไปให้พี่แพทเอามือออกสิลูก
อ้า
อ่า
<laughs> ก่อนเลยเหรอ
เอา K ก่อนลูกเอา K ก่อน
เอา K ก่อน K ก่อน
ตัวแรกคือ
K K ก่อน
จุดเท้าหรือเปล่าเท้าพี่พัดหรือเปล่าพัดเหยียบหรือเปล่าลูก
เคเค
ไม่ใช่โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหน ไม่ใช่
นี่ไงเออ
เคอยู่ไหนเคอยู่ไหน
เออเห็นไหม
อุ้ย
พี่ยังเห็นเลยอ่ะ K พี่แพทช่วยแล้ว K
K
เอาใหม่เอาใหม่โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอา
L L L อยู่ไหน
L อยู่นะ
L
L อ่า
M
M อยู่ไหนครับ M เก่ง
N
M N N อยู่ไหน
N
N
O
O อยู่ไหน
O
O O อยู่ไหน O ตัวไหน O เก่ง
O
Q
P
P
อ่ะ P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 
P ไหน P ไหนอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
เรามองไม่เห็นละพี่แพทบอกมองไม่เห็นละ P P อยู่ไหนครับ P
P P อยู่ไหนลูก P
C
P
P เก่ง
Q Q Q
Q Q Q
Q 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 Q
Q
Q
เก่ง
L R R
R R R อยู่ไหนนะ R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 
เราอยู่ไหนครับ
R
เก่งโอ้เก่งมาก
R S S โอเค
สำเนียงได้ใช่ไหม S เนี่ย
T T
T โอ้เก่งครับเก่งครับ
U U
โยโยโย
U U U
โยเก่ง
V V
V V อยู่ไหน V V V
V อยู่ไหนครับ V V V
V
ไม่ใช่ Y ลูกไม่ใช่
V นี่ V เนี่ย V เนี่ย
เอา V พี่แพทช่วยแล้วเก่ง
W
U
จะถึงแล้ว
เออ X
K X
X X Y แล้วก็อะไร
เย้เก่งมากเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย